สวัสดีครับลุงดาบร้อยตำรวจตรีปัญญวัฒน์กระทุ่มเขตวันนี้เราอยู่ที่นวลจันทร์รีสอร์ทแอนด์สปานะครับที่ ตำบลตะกาดเงา อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีซึ่งเราได้ จัดการอบรมให้กับคณะทำงานของ node flagship นะครับเพื่อจะเรียนรู้เรื่องของ การคลี่บันไดผลลัพธ์ แล้วก็รวมทั้ง วิเคราะห์แรงเสริมแรงต้าน เพื่อที่จะนำไปสู่การไป ทำให้กับพี่เลี้ยง ทำกับ ในส่วนของพื้นที่โครงการย่อยด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเรื่องของ การ ออกแบบการเก็บรวบรวมและวิเคราะห์ข้อมูลซึ่ง ในวันนี้ในส่วนของภาคีที่มาร่วมกันเนี่ยประมาณยี่สิบสี่ท่านนะครับด้วยการที่มาเป็นเป็นกรรมการนะครับเป็นกรรมการด้วยเป็นคณะทำงานด้วยเป็นพี่เลี้ยงเป็นทีมยุทธศาสตร์ด้วย ที่จะเข้ามาเรียนรู้ร่วมกันตั้งแต่ต้น ก่อนที่จะลงไปพัฒนาโครงการย่อยนะครับ แล้วก็ ในช่วง วันที่สองเนี่ย เราก็จะมีการออกแบบเรื่องของการการลงไปไปพัฒนา โครงการย่อยให้กับ ตัวพื้นที่ต่างๆแล้วก็รวมทั้ง ให้พี่เลี้ยงให้ทีมวิชาการอะไรต่างๆเนี่ยได้เรียนรู้เรื่องของการจัดการเรื่องเอกสารทางการเงินเพื่อที่จะไปแนะนำให้กับพื้นที่ ในส่วนของโครงการย่อยได้ ปีนี้เรากำหนดไว้สามสิบสามโครงการซึ่งจะเป็นอาหารปลอดภัยซะ สิบสองโครงการแล้วก็เป็นผู้สูงอายุยี่สิบเอ็ดโครงการรวมสามสิบสามโครงการซึ่งมีความแปลกใหม่จากปีที่แล้วคือในส่วนของอาหารปลอดภัยเนี่ยจากเดิมเนี่ยเราทำเรื่องของข้าวแล้วก็ผักแต่ปีนี้เราขยายเป็น เป็นเป็นสมุนไพรแล้วก็ผลไม้ด้วย แล้วก็มีเครือข่ายเพิ่มขึ้นคือเครือข่ายการจัดการอาหารปลอดภัยอาจจะอยู่ในรูปของสมาพันธ์ อาหารปลอดภัยของจังหวัดจันทบุรีแล้วก็มีกลุ่มเกษตรกรรุ่นใหม่คือ Young Smart Farmer เนี่ยจะเข้ามาร่วมในการทำให้การดำเนินการของสมุนไพรและผลไม้เนี่ยเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ส่วนผู้สูงอายุนะครับเราก็จะมีอยู่สองส่วนส่วนหนึ่งไปจากของทางพมจ.
และอีกส่วนหนึ่งไปสสจนะครับคือสาธารณสุขจังหวัดโดยในของสาธารณสุขจังหวัดเนี่ยเราจะเน้นเรื่องของ เอ็น ซี ดี เป็นหลักนะครับคนเบาหวานความดันโดยที่จะ ลงไปที่ในพื้นที่ของระดับรพสตเนี่ยสิบห้าแห่งสิบห้าแห่งสิบห้าพื้นที่ของอำเภอขลุงซึ่งจะสร้างต้นแบบโมเดลต่างๆที่เป็นเรื่องของการดูแล ของกลุ่มเป้าหมายซึ่งเรากำหนดรพสตละห้าสิบคนโดยที่เป็นส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเป็นผู้ป่วย เบาหวานความดันเนี่ยยี่สิบคน และเป็นกลุ่มเสี่ยงที่ใกล้เคียงที่จะเป็นเบาหวานความดันอีกสามสิบคนเพื่อจะเอามาดำเนินการตามบันไดผลลัพธ์ของสสด้วยแล้วก็ มาวัดกันเรื่องของสามอสองส ว่าจะ ลด หรือทรงไม่ให้เพิ่มขึ้น ในส่วนของเบาหวานความดันในกลุ่มเป้าหมายของเราได้หรือไม่อันนี้เป็นจุดหนึ่งที่เราเรากำลังจะ เริ่มในปีนี้แล้วก็ ในส่วนของ กลไกในการติดตามเนี่ยเราก็จะสนับสนุนไปที่ของอำเภอคือ คือพชอหรือสสอเนี่ยเป็นผู้รับแล้วก็จะไปดูแลในเรื่องของการติดตามการให้ความรู้การ การช่วยเหลืออะไรต่างๆให้กับรพสตที่ได้ได้ขยับได้ได้ดีขึ้น ส่วนของพมจเนี่ยจะไปที่ศูนย์ช่วยเหลือสังคมตำบล โดยผ่านของอปทนะอปทเนี่ยก็จะเป็นเป็นส่วนหนึ่งที่จะมารับงบแล้วก็ดูแล คนที่อยู่ในในตำบลของตัวเองดังนั้น ในคราวนี้ ในกลุ่มของ คณะทำงานเครือข่ายช่วยเหลือสังคมเนี่ย ก็จะ เริ่มจากของผู้สูงอายุในการดูแลผู้สูงอายุเป็นอันดับแรกก่อนแล้วก็จะขยายไปเรื่องของผู้ด้อยโอกาสผู้ยากลำบากในโอกาสต่อไปครับสำหรับการหลังการอบรมในครั้งนี้ก็หวังว่านะในส่วนของพี่เลี้ยงทีมยุทธศาสตร์อะไรต่างๆเนี่ยก็จะลงไปทำความเข้าใจกับพื้นที่โครงการย่อย แล้วก็นำมาพัฒนากันในปลายเดือน มีนานี้นะครับเพื่อจะให้ได้โครงการที่จะให้ทางทางสสสผู้ทรงสสสเนี่ยได้กลั่นกรอง แล้วก็ทำสัญญาสนับสนุนทุนให้ดำเนินการต่อไปครับ
ลุงดาวมา ชี้หน่อยชี้หน่อยลุงดาว ซ้ายก่อนค่ะซ้าย
ก่อนจากกัน สัญญาว่าจะกลับ ใช้ลาลับ ไปไกล ที่ไหนมา หมดเวลา อบรมสัมมนา จะกลับมา พัฒนาเพื่อพร้อมกัน ขอขอบคุณขอขอบใจ ในทุกท่าน มาร่วมงานวันจันทร์ทะเลสดใส หากว่ามี สิ่งอื่นประการใด พลั้งพลาดไป ขออภัยด้วยใจจริงสสส มอบใจ ให้ทุกท่าน ร่วมผลักดัน ผลงานไม่หวั่นไหว ความสำเร็จอยู่ข้างหน้า อีกไม่ไกล อยู่ที่ท่าน มั่นใจ ที่เราเดิน ขอให้งานที่ท่านทำจงสำเร็จ พร้อมเป็น ทุกอย่าง จุดหมาย มีความสุข สมหวังทำใจได้ แฟลกชิพจันมอบใจให้ ทุกคน ก่อนจากกัน โน้ต